Honkai: Star Rail เกมของทางค่าย Hoyoverse ที่กำหนดเปิดให้เล่นได้ในวันที่ 26 เมษายน ปี 2566 เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำเป็นสรุปตัวเกมในส่วนที่สำคัญให้เข้าใจคอนเซปต์และแนวทางการเล่นเกม เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจว่ารูปแบบการเล่นเกมแนวนี้นะครับ มันน่าเล่นมันถูกใจหรือมันตรงจริตของเราหรือเปล่านะครับ โดยในหัวข้อที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มการเล่น วิธีการเล่นเบื้องต้น การพัฒนาและอัปเกรดตัวละคร แล้วก็สุดท้ายเนื้อหาแล้วก็คอนเทนต์ของเกมครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่แพลตฟอร์มการเล่นกันนะครับ จากที่ได้บอกไปแล้วว่าในเกมนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Hoyoverse ซึ่งเป็นผู้ที่เคยพัฒนาเกมดังอย่าง Genshin Impact มาก่อน ซึ่งเป็นเกมที่เล่นได้ในหลายแพลตฟอร์มเหมือนกัน ดังนั้นแล้วในเกม Honkai Star Rail วันนี้ก็ได้พัฒนาให้เล่นได้ในหลายแพลตฟอร์มเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นใน PC หรือระบบมือถือทั้ง iOS และ Android รวมไปถึง PlayStation ด้วยนะครับ ที่กำลังจะพัฒนาให้เล่นได้ต่อไปในอนาคตครับ ซึ่ง ID เราเนี่ยก็สามารถสลับเข้าไปล็อกอินเล่นได้หลายแพลตฟอร์ม มีตัวเลือกในการเล่นสลับเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการเล่นได้อย่างสะดวกนะ และอีกทางแล้วเนี่ยตัวเกมมีการพัฒนาให้มีคำบรรยายภาษาไทยทำให้เราอ่านแล้วก็เล่นได้อย่างเข้าใจง่ายแน่นอนครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าใครเคยเล่นเกมโปเกมอนมาก่อนเนี่ยก็จะเข้าใจตัวเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเดินสำรวจตามแผนที่ต่างๆ เพื่อให้เราไปเก็บของคุยกับ NPC หรือไม่ก็แก้ puzzle ต่างๆที่อยู่ตามแผนที่นะครับ แต่พอเราเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูหรือถูกศัตรูโจมตีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดเข้าเป็นโหมดต่อสู้ที่เป็นแบบ turn-based มันก็จะคล้ายๆกับเกมโปเกมอนเลยครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับจะให้เราจัดทีมเวลาต่อสู้ทั้งหมด 4 ตัว โดยตัวละครแต่ละตัวในเกมนี้ก็จะมีความสามารถที่หลากหลาย ผู้เล่นเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดีเพื่อที่จะได้จัดทีมต่อสู้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ หลักๆแล้วนะครับตัวละครแต่ละตัวจะมีระบบอาชีพ หรือที่เราจะเรียกกันในเกมนี้ว่า path เนี่ยไม่เหมือนกันทำให้บอกหน้าที่คร่าวๆของตัวละครนั้นได้ รวมไปถึงอาวุธที่จะใช้นะครับ เพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะใช้อาวุธไม่เหมือนกันครับ และตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีธาตุที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องจัดทีมให้ดี เพราะว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถในการแพ้ทางหรือชนะทางธาตุที่มันต่างกันครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน มีการโจมตี มี skill มีท่าไม้ตายที่ไม่เหมือนกัน ทำให้เราต้องอ่านต้องศึกษาตัวละครนั้นให้ดีๆว่าเขาทำอะไรได้ เราจะได้รีดความสามารถ และหยิบมาใช้ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ โดยอาชีพในช่วงตอนเปิดเกมนี้นะครับจะมีอยู่ 7 อาชีพ ซึ่งจะแบ่งเป็นสายโจมตี ประกอบไปด้วยทำลายล้างที่จะมีความสมดุลในการยืนรับ damage และการโจมตีครับ สายล่าสังหารเนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่รุนแรง แล้วก็สายปัญญาที่จะมีความสามารถในการโจมตีเป็นกลุ่มครับ กลุ่มสาย support ก็จะมีประสานที่จะเน้น buff เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ลบล้างที่จะเน้นแปะ debuff ใส่ศัตรูครับ สุดท้ายนะครับก็คือสายป้องกัน ก็จะมีอนุรักษ์ที่จะเน้นสร้างโล่ให้กับทีมเรา แล้วก็เฟื่องฟูที่จะเน้นฮิวเลือดให้กับทีมเราได้ครับ สำหรับระบบในการต่อสู้นะครับ ตัวเกมจะมีการสอนเราเรื่องการกดการโจมตี การใช้ skill การใช้ท่าไม้ตาย รวมไปถึงการสังเกตธาตุที่ศัตรูแพ้ทาง ให้เราเข้าใจวิธีการเล่นตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เราเริ่มเกมมาอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสรุประบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ เมื่อเข้าฉากการต่อสู้ของตัวละครแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยเราต้องสังเกตด้านบนซ้ายที่จะบอกลำดับ turn ของตัวละคร ซึ่งเมื่อถึง turn ของตัวละครนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องวางแผนว่าเราจะกดใช้การโจมตีปกติ หรือจะกดใช้ skill ใส่เป้าหมายตัวไหนนะครับ ส่วนท่าไม้ตายเนี่ย เราสามารถกดได้โดยที่ไม่ต้องรอถึง turn ของเรา ขอแค่เกจพลังงานท่าไม้ตายเต็มก็พอครับ และในส่วนของศัตรูนั้นนะครับ เกจสีแดงเนี่ยก็คือเลือดนะ ส่วนเกจสีขาวเนี่ยก็คือความทนทานของศัตรูที่จะลดลงได้จากการใช้ธาตุที่ศัตรูแพ้ทางโจมตีใส่นะครับ โดยเราจะสังเกตสัญลักษณ์ธาตุที่แพ้ทางได้อยู่ด้านบนนี้เลยครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าทำลายความทนทานของศัตรูได้ก็จะทำให้เราได้เปรียบและทำ damage ใส่ศัตรูได้มากขึ้นครับ พูดง่ายๆเลยนะครับว่าความสนุกของเกมนี้ก็จะอยู่ที่การวางแผนการรับมือกับศัตรูในรูปแบบต่างๆ โดยการจัดทีมจากตัวละครที่เรามีอยู่ ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็จะมีอาชีพมีธาตุมีความสามารถที่แตกต่างกันนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ เราจะต้องใช้ระบบพัฒนาแล้วก็อัปเกรดตัวละคร เพื่อที่จะทำให้สู้กับศัตรูในระดับที่สูงขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นได้นะ โดยเกมเนี่ยจะให้เราหาวัสดุมาเพิ่มเลเวลของตัวละครนะครับ จากการลง dungeon หาอาวุธมาสวมใส่ ซึ่งในเกมนี้จะเรียกว่า Light Cone นะ จากการเปิดกาชา หรือไม่ก็แลกจากร้านค้า ส่วนวัสดุอัพเลเวลอาวุธก็จะหาจากการลง dungeon ครับ Trace นี่ก็คือการอัพเลเวล skill แล้วก็ความสามารถของตัวละคร ซึ่งก็ต้องหาวัสดุจากการลง dungeon เช่นเดียวกัน Relic เนี่ยคืออุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็ได้มาจากการลง dungeon ส่วน Eidolon ก็คือการปลดล็อกความสามารถของตัวละคร จากการเปิดกาชาได้ตัวละครเดิมซ้ำครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยการพัฒนาตัวละครให้เก่ง ส่วนหนึ่งมันจะได้มาจากการเปิดกาชา แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เหลือเลยเนี่ยก็คือเราต้องลง dungeon เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการหาวัสดุนานมากๆทำให้ถ้าอยากให้ตัวละครเราเก่งขึ้นไวๆเนี่ยเราต้องคอยเข้ามาเล่นทุกวันเพื่อที่จะสะสมวัสดุในการอัปเกรดตัวละครเรื่อยๆครับ ส่วนการเปิดกาชานั้นนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็เกมก็ใจดีให้เราสะสมเพชรมาเปิดกาชาได้เรื่อยๆเลยนะ จากการเคลียร์ quest ประจำวัน quest ประจำสัปดาห์และทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งถ้าเราขยันเข้ามาทำเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้มาเปิดกาชาลุ้นตัวละครใหม่ๆอาวุธใหม่ๆได้แน่นอนครับ และสำหรับคอนเทนต์ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องหลักที่เราจำเป็นจะต้องเล่นเพื่อปลดล็อกแผนที่ใหม่ๆ แล้วก็การต่อสู้กับบอสตัวใหม่ๆนะครับ และอีกส่วนก็คือจะมีคอนเทนต์ท้ายเกมให้เราจัดทีมไต่หอต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาในการอัปเกรดตัวละครอยู่พักใหญ่เลยนะ สร้างความท้าทายแก่ผู้เล่นอย่างมาก ไม่เบื่อแน่นอนครับ สรุปเลยนะครับ เกมนี้ก็เหมือนเกม Turn-Based ธรรมดา แต่มันซ่อนการวิเคราะห์ การวางแผน การจัดทีมที่ละเอียดยิบย่อยให้ได้บริหารสมอง และเราเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อที่จะอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้นทีละขั้นทีละขั้น เพื่อมาท้าทายต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นให้ได้ครับ การดูคนอื่นเล่นก็อาจจะรู้สึกเฉยๆได้นะเกมนี้ แต่ถ้าพอมาลองได้เล่นเองแล้วอาจจะชอบมากๆเหมือนผมก็ได้นะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะ เป็นการเหมือนรีวิวสรุปคร่าวๆมากกว่า ก็ยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ